สวัสดีครับ นี่คือ Asia Morning Podcast สุดสัปดาห์ โดยต๋องปฤษฎี
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาล่าสุดนะครับที่เอ่อมีความตึงเครียดสูง มีการปะทะกัน
ค่ะ มีข่าวออกมาเยอะเลยนะคะช่วงนี้
ใช่ครับ มีการโจมตีเป้าหมายพลเรือน โรงพยาบาลก็โดน มีผู้เสียชีวิตด้วย แล้วก็ฝ่ายไทยก็ตอบโต้ด้วย เอฟ สิบหก
ค่ะ ถือว่ารุนแรงพอสมควรเลย
คำถามคือทำไมมันรุนแรงขึ้นขนาดนี้ เบื้องหลังจริง ๆ มันคืออะไรกันแน่ วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกข้อมูลกันดูครับ
ค่ะ จากข้อมูลที่เราดูกันมานะคะ การโจมตีจากฝั่งกัมพูชาเนี่ยเอ่ออาจจะไม่ใช่เรื่องที่เหนือความคาดหมายซะทีเดียว คือมีบทวิเคราะห์มองว่าเป็นการยั่วยุที่เขาทำมาเรื่อยๆนะคะ ไม่ใช่เพิ่งเกิด
อ๋อ เป็นการยั่วยุต่อเนื่อง และเป้าหมายจริง ๆ คืออะไรครับ ถ้าไม่ใช่แค่เรื่องปราสาทตาเมืองธมที่เป็นข่าว
ข้อมูลหลายแหล่งชี้ไปทางเดียวกันค่ะ ว่าเป้าหมายหลักจริง ๆ อาจจะลึกกว่านั้น ตามการวิเคราะห์ในเอกสารนี้นะคะ ซึ่งเขาอ้างอิงมุมมองของดรสมชายวิรุณผลด้วยเนี่ย คือเป้าหมายหลักๆ เลยก็ว่ากันว่า เป็นเรื่องการพยายามลากเส้นเขตแดนทางทะเลใหม่ ในพื้นที่ทับซ้อนนะคะ เพื่อจะอ้างสิทธิ์เหนือแหล่งเอ่อพวกน้ำมันก๊าซธรรมชาติแถวแถวๆอ่าวไทย
อ๋อ ครับครับ ประเด็นเรื่องทรัพยากรนี่เอง
อย่างแรกเลยนะคะ คือการยั่วยุ ยั่วยุเพื่อให้เกิดการตอบโต้ที่รุนแรงจากฝั่งไทยนะคะ ในการวิเคราะห์เขามีการอ้างถึงเรื่องการโจมตีเป้าหมายพลเรือนด้วยซ้ำอย่างเช่นโรงเรียน โรงพยาบาลอะไรแบบนี้ แล้วก็กลยุทธ์ต่อมาคือการพยายามดึงเรื่องนี้ไปสู่เวทีระหว่างประเทศ อย่างเช่น พวกเอ่อคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ หรือ ยู เอ็น เอส ซี หรืออาจจะไปถึงศาลโลกเลยนะคะ คือศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ เป้าหมายก็คือเขามองว่าเพื่อเปลี่ยนแปลงเส้นเขตแดนโดยเฉพาะตรงแถวแถวเกาะกูดนะคะ ซึ่งเอกสารชี้ว่าตามกฎหมายทะเลปัจจุบันเนี่ยกัมพูชาอาจจะเสียเปรียบ ก็เลยอยากให้มีการตีความใหม่
อืม อืม เข้าใจได้ครับ
แล้วก็มีอีกประเด็นค่ะที่เอกสารเขาชี้ก็คือเรื่องการหาแรงสนับสนุนจากมหาอำนาจ โดยระบุชื่อเลยนะคะว่าจีนเป็นผู้สนับสนุนหลัก มีทั้งเรื่องการลงทุน แล้วก็เอ่อมีประเด็นเรื่องฐานทัพเรือด้วย รวมถึงการเดินทางไปจีนของผู้นำกัมพูชา ก็มองว่าเป็นการไปขอการสนับสนุน
ทีนี้พอมองแบบนี้แล้ว ข้อเสนอสำหรับฝ่ายไทยล่ะครับ ควรจะรับมือยังไงดี
ข้อเสนอหลักๆ ที่มาจากดรสมชายวิรุณผลในเอกสารนั้นนะคะ คือการใช้สิ่งที่เรียกว่าสงครามไฮบริดหรือ hybrid warfare ค่ะ
สงครามไฮบริด
ใช่ค่ะ คือโดยหลักการแล้วมันคือการใช้เครื่องมือหลาย ๆ อย่างผสมกัน หลาย ๆ มิติเลย ไม่ใช่แค่เรื่องทหารอย่างเดียว เพื่อสร้างแรงกดดันแล้วก็ให้บรรลุเป้าหมายที่เราต้องการ มิติแรกคือด้านเศรษฐกิจค่ะ
เศรษฐกิจนี่ทำอะไรได้บ้างครับ
ก็อย่างเช่น การปิดชายแดนชั่วคราว หรืออาจจะจำกัดการส่งสินค้าที่จำเป็น พวกน้ำมันก๊าซอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นยาแรงเหมือนกัน หรืออาจจะไปถึงขั้นกดดันธุรกิจสำคัญสำคัญของกัมพูชา อย่างเช่น พวกบ่อนคาสิโน เพื่อให้เกิดแรงกดดันจากภายในประเทศเขาเอง
และมิติอื่น ๆ มีอะไรอีกครับ
ค่ะ มิติที่ สอง ก็คือด้านการเมืองการต่างประเทศ หรืออาจจะเรียกว่าเป็นสงครามข้อมูลข่าวสารก็ได้ค่ะ การวิเคราะห์เขาเน้นเลยว่าไทยต้องสื่อสารเชิงรุกมาก ๆ ในเวทีโลก ต้องชี้แจงข้อเท็จจริงกับทูตต่างๆ ทั้งในอาเซียนเอง แล้วก็มหาอำนาจอย่างอังกฤษ ฝรั่งเศสสหรัฐ รัสเซียจีน ต้องมีหลักฐานด้วยนะคะ ชี้ให้เห็นว่ามีการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศ ให้หลีกเลี่ยงการเข้าสู่กระบวนการของศาลโลก ถ้าประเมินแล้วว่าไม่น่าจะเป็นผลดีกับเรา แล้วถ้าสถานการณ์มันไปไกลถึง ยู เอ็น เอส ซี เนี่ย ก็อาจจะต้องหาแนวร่วม เพื่อใช้สิทธิ์ยับยั้งหรือวีโต้ซึ่งเป็นอำนาจของสมาชิกถาวร ห้า ชาตินะคะ การทหารก็มีพูดถึงค่ะ เอกสารเสนอให้ใช้ปฏิบัติการที่เป็นเชิงรุกควบคู่ไปกับการป้องกันด้วย คือขยายแรงกดดันไปไม่ใช่แค่ตั้งรับอย่างเดียว อาจจะรวมถึงการใช้กำลังทางอากาศ อย่างเช่น เอฟ สิบหก ไปบินข่มขู่ หรืออาจจะโจมตีเป้าหมายทางทหารเลย หรืออาจจะมีปฏิบัติการลับบางอย่าง โดยใช้ความได้เปรียบทางทหารที่เรามีอยู่นะคะ แต่ก็มีเงื่อนไขว่าถ้าไม่มีมหาอำนาจเข้ามาแทรกแซงนะคะ
ฟังดูเป็นแนวทางที่ต้องอาศัยการตัดสินใจ แล้วก็การประสานงานในระดับที่สูงมาก ๆ เลยนะครับเนี่ย คือประเด็นสำคัญ รัฐบาลต้องมีนโยบายที่ชัดเจนมากๆ และทุกหน่วยงานต้องไปด้วยกัน ไม่ใช่ปล่อยให้เป็นภาระของทหารอย่างเดียว เพราะนี่มันคือเรื่องผลประโยชน์ของชาติโดยตรงเลย
ใช่เลยค่ะ แล้วบริบทมันก็ซับซ้อนขึ้นไปอีกนะคะ เพราะว่าเอกสารเนี่ยยังชี้ให้เห็นบทบาทของมหาอำนาจด้วย ทั้งสหรัฐ จีน รัสเซีย ฝรั่งเศส ซึ่งต่างก็มีผลประโยชน์ทับซ้อนในภูมิภาคนี้อยู่แล้ว มันมีการแข่งขันกันเชิงยุทธศาสตร์อยู่ตลอด อย่างเช่น ความพยายามปิดล้อมจีนของสหรัฐ หรือการขยายอิทธิพลของจีนผ่านเอ่อนโยบาย Belt and Road Initiative แล้วก็เรื่องท่าเรือน้ำลึกต่างๆ จุดนี้ไทยต้องระวังมาก ๆ ที่จะไม่ให้กลายเป็นเครื่องมือหรือเป็น proxy ในเกมของมหาอำนาจเหล่านี้
ครับ ก็ทำให้เราพอเห็นภาพการวิเคราะห์สถานการณ์ที่เอ่อค่อนข้างซับซ้อนนะครับ แล้วก็มีข้อเสนอแนะแนวทางการตอบโต้ ที่เรียกว่าเป็นแบบผสมผสานหรือ Hybrid Warfare ที่ต้องทำทั้งเชิงรุกและเชิงรับ เพื่อรักษาผลประโยชน์ของชาติ ท่ามกลางการเมืองระหว่างประเทศที่ก็เอ่อเข้มข้นมาก
ค่ะ มีประเด็นสุดท้ายที่น่าสนใจชวนให้คิดต่อนะคะ คือเอกสารฉบับนี้เนี่ยจะเน้นไปที่การปกป้องผลประโยชน์ของชาติแบบค่อนข้างแข็งขันเลย คำถามที่น่าคิดมาก ๆ ในโลกยุคปัจจุบันที่ภูมิรัฐศาสตร์มันซับซ้อน มีผู้เล่นเยอะแยะไปหมดแบบนี้ก็คือ แต่ละประเทศเนี่ยจะสร้างสมดุลได้ยังไง ระหว่างการที่เราต้องยืนหยัดเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองอย่างเต็มที่ กับการหลีกเลี่ยงความเสี่ยงที่อาจจะนำไปสู่ความขัดแย้งที่มันบานปลายควบคุมไม่ได้ โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีมหาอำนาจเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะ ๆ แบบนี้ อันนี้เป็นความท้าทายที่ไม่ใช่แค่ของไทยนะคะ แต่เป็นของหลาย ๆ ประเทศทั่วโลกเลยค่ะ
ครับ ก็น่าคิดจริง ๆ ครับ เป็นโจทย์ใหญ่ที่ท้าทายมากสำหรับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง วันนี้ขอบคุณมากนะครับสำหรับข้อมูลและมุมมองเชิงลึก สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ติดตาม Asia Morning Podcast สุดสัปดาห์ ได้ทาง YouTube และ Facebook Asia Morning อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อคุณจะได้รับฟังคลิปตอนใหม่ๆจากเรา พบกันใหม่สุดสัปดาห์หน้าครับ